ป้าคิดตังค์สี่อันเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ
หนูหนูใช่เซลล์ขายบ้านไหมลูก
ใช่ค่ะ
ป้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยขายขายของเนี่ยป้าอยากมีบ้านสักหลังต้องทำไงลูก
ได้เลยค่ะ แค่ป้าเตรียมเอกสารตามนี้ สำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะที่ต้องการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมเบื้องต้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนนะคะ สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม หนังสือรับรองบริษัทหรือทะเบียนการค้านะคะ สี่ statement ย้อนหลังและเอกสารอื่นๆนะคะ ตามที่ธนาคารได้ขอมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะป้า
โอ้ยงี้ป้าก็กู้ได้อะสิ
ได้แน่นอนค่ะป้า
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าเตรียมเอกสารก่อน หนูหนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าลืมถามยื่นเอกสารนานไหมล่ะลูก
ต้องอีกไม่นานเลยค่ะป้า เพียงแค่ป้านะคะ เตรียมเอกสารตามที่เราแจ้งไปนะคะ หรือถ้าสงสัยอะไรนะคะ เข้ามาปรึกษาเรานะคะ ที่สำนักงานขายของเราได้เลยนะคะ ที่คิงบูรพาค่ะ
ได้ได้ได้ขอบใจลูกเดี๋ยวป้าเตรียมเอกสารก่อนนะลูก
โอเคค่ะ ตัวอย่างธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่เข้ามาหาเราและได้บ้านนะคะ ก็คือ ร้านส้มตำซอกกาวนะคะ ที่อยู่ในโป่งไผ่นะคะ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจร้านซูชินะคะ ธุรกิจอาหารทะเลนะคะ และยังมีธุรกิจอื่นๆ อีกเยอะเลยนะคะ ที่เข้ามาหาเราและได้บ้านนะคะ ถ้าอยากได้บ้านเข้ามาหาเรานะคะ